สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ ผมไปไหนมาบ้างนะครับแล้วก็ได้ไปเจอพระโอ้โห สวยมากครับ หลายองค์ครับหลายองค์ติดตามมาเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเปิดแผงพระอีกแล้วนะครับที่วัด ที่เดิม <laughs> นะครับวันนี้ลงของเยอะหน่อยวันนี้ลงของเยอะหน่อยนะครับ โอ้โหวันนี้ เสียดายนะครับถ้าใครได้มานะครับ โอ้วันนี้ จำนี่เป็นไงครับสมเด็จนะครับสมเด็จในแผงของผมโอ้โห นะครับมีหลากหลายมากพระบูชาก็มี นะครับ โอ้ยเยอะแยะไปหมดวันนี้นะครับถ้าไม่ได้50,000ไม่เข้าบ้านนะครับ <laughs> องค์นี้ก็เป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ พิมพ์สวยมากนะครับพิมพ์สวยมากอันนี้
องค์เนี้ยนะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาก็ เอามา เพื่อที่จะ
วัดอะไรไม่รู้
มาปล่อยนะครับ แต่ว่าผมเห็นดูแล้วว่าสวย วันนี้พี่ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้พี่จัดการเอา
<laughs> เอาพระของพี่แล้วให้ผมจัดการได้ไง อันนี้สวยมาก เอางี้เดี๋ยวให้ผมดูให้ชัดๆก่อนนะเอาท่านผู้ชมดูพร้อมกับผมนะครับ ผมจะปล่อยแล้วเราจะได้พระหลุด บ้านกลาง <laughs> นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเดี๋ยว โอ้โหผมคิดว่าผมโชคดีเนี่ย นะคุณพี่แกมาจากไหนก็ไม่รู้ แกบอกว่าขายพระให้องค์หนึ่ง นะ ให้แกเปิดราคาแกบอกไว้แล้วแต่เราจะให้โอ้โหผมว่าสุดยอดเลยองค์นี้ บ้านกลาง ชัดๆบ้านกลางแท้ๆโอ้โหดูด้านหลังนี่ โอ้โห ค่ะ <laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับตามสบายครับผมกำลังติดพันอยู่กับพระขุนแผนนะครับ เอาเลยเอาเลย อันนี้เป็นพระที่มีคนมาปล่อยในแผงนะครับวันนี้ผมเปิดแผงด้วยนะครับ ผมเปิดแผงด้วยเอามาดูกันต่อดูกันต่อ โอ้โหนี่รอยว่านหลุด ข้างหลังนี่ใช่เลยโอ้โห เพื่อนๆว่าองค์นี้สักกี่หมื่นดี โอ้ยมือไม้สั่นเลยเนี่ย
ไม่ได้หรอก300ราคาพระพวกนี้
เอางี้ ผมจะลองต่อ ดู สงสัยต้องคุยกันนอกรอบเลยเนี่ยนะครับสงสัยต้องคุยกันนอกรอบแล้ว เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับนี่เราก็มาเยี่ยมเยียนนะครับแผงพระเพื่อนผมเองนะครับ โอ้โหพระกันเยอะมากเลยมีของแปลกๆด้วยอะไรหมูป่ากี้พี่บอกอะไรหมูป่า
นี่
ไหนฮะ
สองหมูป่า
อะไรนะ
สองหมูป่าครับ
คืออะไร
หมอยหมูป่า
ผู้ชมท่านผู้ชมได้ยินไหมว่าอะไรหมูป่าผมไม่ได้พูดนะ
สมัย สมัยเดอะพิก
เท่าไหร่อะขายเท่าไหร่
อันนี้ครับเปิดได้1,200ครับ
โอ้1,200แล้วมันดีเด่นทางไหนอะ
ทางด้านคงกระพันมหาอุด
โอ้โหมันน่าจะมีเมตตาด้วยนะ
ไม่ตาแล้ว
แล้วโอ้ของหมูป่านะ โอ้โหนี่
ฮะ
โอ้โหนี่พระเยอะมากเลย
นี่ก็มีนะ นี่สไปเดอร์แมน
ครับ โอ้มีสไปเดอร์แมนอีก
สไปเดอร์แมน
เลยครับ
ครับ
โอ้โหพี่แบบมาจากไหน
อันนี้ลักเข้ามาครับ
โอ้ยผมไม่เอาด้วยนะเดี๋ยวโดนของโจร โอ้โหนี่พี่มีความสุขมากเลยนะเนี่ย ฟังเพลงไปด้วยโอ้โห
สุขนิดๆ
ท่านผู้ชมถ้าแวะผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะแผง เขามีชื่อเขาอยู่นะ ชื่อแผงเขาอะ แล้วคุณพี่ เปิดทุกวันเปล่าครับเนี้ย
เบิร์ดบ้าพระกอง
อ๋อเบิร์ด
เบิร์ดบ้าพระกองครับ
แผงป่าเบิร์ดนะครับแผงป่าเบิร์ดโอ้โห ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมไปดูแผงอื่นอีกนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
พลิ้วหมดโอ้โหคม
อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรพี่
ใบไม้ร่วง
อ๋อใบไม้ร่วงโหสวยนะ โหขอบคุณนะครับที่เอามาให้ผมชม ขออนุญาตไลค์ให้ เพื่อนๆผมดูหน่อย โอ้นานๆจะเจอพระสวยๆแบบนี้พระองค์นี้เป็นของ ของท่าน เขาก็มาเนี่ยมาเที่ยวที่สนามพระนี่แหละ นะครับผมเห็นเข้าก็เลยขออนุญาตเขา นะครับสวยมากเลยห้อยอยู่ห้อยอยู่ <laughs> ผมเห็นโอ้โหองค์นี้ต้องใช่แน่นอนเลย นะครับโอ้โหสวยนะครับท่านผู้ชม สุดๆองค์นี้ บอกได้ครับเดี๋ยวใครๆดูก็ชื่นชมกันเป็นแถวเลยเนี่ย <laughs> ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้สวยจริงนะครับ พิมพ์อะไร ใบไม้ นะใบไม้ร่วงโอ้งาม หายากครับ แล้วนี่ใครหลุดมาให้เนี่ย
มันมีมันแล้วตาไม่มีคนเป็นหรอกใครจะเป็นหมดไม่มีใครเป็นหรอก
ฮะ เนี่ยนะ โอ้นี่มัน จริงเลย
ฮะมีใครจะเป็น
200ซื้อต่อไม่ได้อะ
คนไม่ต้องคนหนึ่งเขาก็เป็นอย่างอย่างนี่เป็นเหรียญนี่เป็นวัดนู้นนี่ก็รู้วันที่ จะรู้หมด เบญจนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีใครเก่งหรอก
นะ ซื้อต่อได้ไหมซื้อต่อได้ไหม
ไม่ได้ เบญจะไม่ต้องไปพูดถึงหรอกพระระดับ
เหรอ
หลักล้านน่ะ
โหนี่200นี่มันได้เปล่าเลยนะเนี่ย ประธานพิมพ์ใหญ่ อันนี้ต้องวัดระฆังนะเนี่ย
ระฆังก็ดียก ตรงกลางยุคต้นๆ
โอ้โหแล้วมวลสารนี่โอ้ย
ตรงนี้ระฆัง
หนึกนุ่ม โอ้
แค่ตึง
เนาะ อันนะ500ไป
ไม่ได้
<laughs> กำไรเห็นเห็นนะ
โอ้
กำไรเห็น300องค์นี้ผมว่าถ้าไปสนามใหญ่เป็นหมื่นนะเนี่ย ไปลึกเลยล่ะ นะ
ผมจะเก็บท่องล่องนึงดู
โอ้โหตาดีจังเลย โอ้ย นี่ถ้าไปซื้อแบบเต็มๆหรือว่าแบบที่อยู่ในตู้กระจกในมือเซียนใหญ่เนี่ยนะ
โอ้โห อันนี้มันใส่ถุงไว้
โอ้
ใส่ดูด้วย
อันนี้ถ้าไปอยู่ในรังแบบนั้นนะเป็นแสน
ไม่ได้อยู่ในกรอบด้วยผมมันเก็บก็หากรอบใส่ไม่อยู่แล้วมันเป็นถุง
เหรอ อ๋อ โอ
พลาส้ติกถุงเล็กๆเล็กๆ
สวยมาก พิมพ์เป๊ะๆเลยขอบคุณครับ สวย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  นี่มีมาอีกองค์นึงเลยครับเนี่ย โอ้โห
ลองไปดู
เหรอ แล้วองค์นี้ วัดอะไรบางขุนพรหมหรือวัดระฆัง นะพี่
วันละครั้ง
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ยุคกลาง
โอ้โห สวยมากขอถามหน่อยได้ไหมเนี่ย อันนี้ วัดระฆังนี่ องค์นี้เขาทำไมเนื้อมันถึงได้แน่นล่ะพี่
เนี่ยนะเนี่ยองนี้เนื้อแก่ผง
ฮะ อ๋อแกผงเนาะ
พวกพุทธคุณแล้วก็มีเม็ดพระธาตุเต็มเลยเม็ดพระธาตุทั้งหลังเม็ดพระธาตุ
อ๋อ ครับครับครับ เอาแล้วทำไมตรงเนี้ยเนี่ยผมสงสัยตรงเนี้ย ไอ้สีขาวๆเนี่ยนวลๆแป้งเลยพิมพ์นะ
คือแป้งโรยพิมพ์ ครับผม
โอ
คือละอองแป้งโรย้พิมพ์จะขึ้นมา
โอ้บางองค์ก็
ถ้าเป็นพระแท้
ไม่มีก็มีใช่ไหม
ไม่ มันถ้าของเทียมจะไม่มี
อ๋อของเก๊ไม่มีนะ
ของเกไม่จะมีจะไม่ขึ้น
ถ้าของแท้นี่ต้องมี
ของแท้ต้องมีขึ้นละอองขาว
โอ้ย
คล้ายๆดินสอพองเนี่ยจะขึ้น
อุ้ยข้างหลังแล้ว อ๋อแบบนี้ที่ข้างหลังนี่เขาเรียกแบบอะไรแบบนี้
ในหลังพระธาตุ
อ๋อหลังเม็ดพระธาตุ
เนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมนั่นเม็ดใหญ่ๆเขาเรียกเม็ดพระธาตุแต่บางคนเขาเรียกว่าเม็ดผงแต่ไม่ใช่
เห็นขาวๆ อ๋อนี่ป่ะเนี่ยนะ
เม็ดอยู่นั่นน่ะเม็ดตรงตัวใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อที่เป็นเม็ด อ๋อเม็ดพระธาตุโอ้เยอะนะ
หลัง หลายเม็ด 4-5 เม็ด
โอ้นี่หลังเม็ดพระธาตุโอ้โห
เขาผงพุทธคุณนะมันจะละเอียดเม็ดเล็ก
ครับครับ
นี่เม็ดพระธาตุ
โอ้นี่เม็ดใหญ่ๆโตๆโอ้โหเนื้อยังกับ
หลังเม็ดพระธาตุ
เป็นจ้ำๆนะ สวยจริงสวยจัดเลยเนี่ย
พิมพ์ยุคกลาง
ครับโอ้ยุคกลาง
ไม่ใช่หลวงวิจารณ์
อ๋อไม่ใช่นะ
ยุคกลาง
เอายุคกลางนี่ก็เป็นแบบแกะกันโดยฝีมือ
กลาง ใช
ขอ่งที่ทางสมเด็จโตใช่ไหม
ถ้าหลวงวิจารณ์ซุ้มซีกฝ่ามือมันจะคดนิดนึง
อ๋อครับ
หักนิดนึง
อ๋อครับครับ โอ้นี้ก็เป๊ะแล้วเนี่ย
ไอ้เนี่ยซุ้มมันสวยผ้าไหวผ้าซีก
โอ้สวยครับ
เท่ากันหมด
สง่านะดูแล้วองค์เนี้ยได้พึ่งพาย ครับขอบคุณมากครับ
<chuckles>
ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปส่องพระกันต่อนะครับ